<coughs> นะครับ ต้องสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่ผมเช่นเคยฮะ กับรถคันเดิมที่เรารับกลับมาแล้ว ตอนแรก เอาไปทำเครื่องมา ตอนนี้ทำเสร็จแล้ว ใส่กันดีดตรงนี้แหละ ให้โคลนมันไม่โดน แต่รถยังไม่ได้ล้างเลย อัพเครื่องมาใหม่ เพื่อขับไปได้ร้อยโลครับไม่ได้รันอิน แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนานไหนๆก็มา ถ่ายคลิปกันหน่อย ฟังเสียงสตาร์ทผมจะเอารถไปเติมลมเลยไม่ได้ขับมาสองอาทิตย์ ป่ะ มันยังไม่จบนะว่าไอ้ไฟเครื่องมันยังโชว์อยู่แต่ต้องไปลบโค้ดแล้วก็เหลือจูน แต่มันก็เดินโหดเอาเดินเอาเรื่องอยู่ เสียงเครื่องที่มันดังมันก็ไม่มีแล้วนะ ตอนแรกที่มันดังเกกตอนนี้น่าเสียงน่าจะหายไปแล้วครับตอนที่ผมไปเขาใหญ่มันจะมีเสียงดัง เก๊ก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 อยู่ฝั่งขวาเวลาผมบิด ตอนนี้เสียงน่าจะหายไปแล้ว ไปเติมลมที่ปั๊มปตทวิภากัน โอ้ เสียงเดินโคตรโหดอะ เดี๋ยวลบโค้ดแล้วก็ จูนเก็บ เปลี่ยนเป็นปั๊มน้ำให้มันวนตลอดเลยนะ ไม่ต้องรอ <coughs> ไม่ต้องรอให้เครื่องร้อนแล้วมันค่อยทำงานอะ เครื่องโคตรเย็นเลย ปกติผมขับไปทำงานที่ฟอร์จูน มันจะขึ้น สามขีดแต่ว่าผมไปถึงฟอร์จูน มันเพิ่งจะขึ้นสองขีดเองครับ เย็นมาก แต่แล้วที่ผมทำอัพ อัพเครื่องมานี่เสียงท่อแม่งดังกว่าเดิมอีก เสียงท่อแน่นๆเลยแต่ท่อผมก็ต้องเปลี่ยนนะเพราะว่า ท่อนี้มันไม่พอ ต้องทำคอท่อให้มันใหญ่กว่านี้ ผมคิดอยู่ว่าผมจะเอาอะไรเดียวระหว่าง เอส ซี Moto กับ จี พี Racing รบกวนคอมเมนต์บอกหน่อยครับว่าท่อตัวไหนดี ตอนนี้ผมใส่ท่อทรงอาคาอยู่ ตอนนี้อากาศ ยี่สิบห้า องศาแล้ว โคตรหนาวเลย เมื่อกี้ขับไปส่งแฟนยังยี่สิบสามอยู่เลย ตอนประมาณ สิบโมงครึ่ง ตอนนี้จะ สิบเอ็ดโมงแล้ว ขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้า องศาไปแล้วครับ ขับมา หนึ่งร้อย โลแล้ว แต่ทำเครื่องมา เออเย็นแล้วเนี่ย ไม่ใช่ไม่เย็น อ่ะมาเติมลมกันครับ คอนเทนต์ขับรถเล่นครับ ไม่มีอะไร ที่เติมไม่มีแล้ว มาปตทไม่เคยเจอบ้างเลย ผมอยากรีบเติมรีบไปไง ผมไปเติมบางจากก็ได้วะ เหมือนมันร้านอีทรถไปในตัว อารมณ์มันคนละ feel เลยนะกับตอนที่ยังไม่ได้ทำอะ พอทำมาแล้วมันแบบใช้คันเร่งน้อยมากครับ น้อยแบบน้อยจริงๆ ไอ้วัดเซ็นเซอร์ที่อยู่ข้างหน้าน้ำปั่นเนี่ยไม่รู้ว่ามันตรงหรือเปล่านะ เพราะว่า ไม่รู้เปลี่ยนหัวฉีดมาเปลี่ยนนี้มาไม่รู้มันจะเพี้ยนไหม จะบอกสามสิบแปดโลลิตรอะ <coughs> ผมมาขับแค่นี้แหละในกรุงเทพ ห้าพันห้า หกพันรอบ อาจจะมีเจ็ดพันมั่งบางที บิดหน่อยเดียวเอง ให้ทายว่าผมทำสเต็ปอะไร ฟังเสียงเลย ปอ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  เดี๋ยวเลยมันลงมาสองสองขีดอีกแล้วอ่ะเมื่อกี้มันสามขีดอยู่นะ เย็นจัดเลยอ่ะ ขับแบบนี้ไป อ่ะถึง ฟังเสียงเดี๋ยว โอ้โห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  เสียงแบบนี้ลูกอะไรครับให้ทาย เดี๋ยวจะลูกกำลังอัดหรือเปล่า อาจจะเดิน เดิน เดินโหด ลูกเล็กเดินโหดโหด สเต็ปใช้งาน ซิ่งก็ได้ ขับในเมืองก็ได้ ความร้อนอยู่สองขีดให้ตายเถอะ ข้างหน้าผมเติมยี่สิบเปะ หลังสามสิบ แข็งไปก็ไม่ดี แต่อ่อนไปก็ไม่ดี ประมาณนี้แหละ โหโดนอะไรมาวะเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาไปล้างอีก ข้างหน้าหายไปหนึ่งเองอะเอ้ยไม่ใช่ข้างหลัง เดี๋ยวตอนเย็นต้องเอารถไปล้างได้นะ เขอะเกิน อ่ะแล้วความร้อนก็ขึ้นมาสามขีด จะขับไปความร้อนมันจะลงอยู่ไหม หกสิบวิ ขึ้นสองขีดนะตอนนี้ ไอไม่ใช่สองขีดดิสองพันรอบ ปกติมันอยู่พันห้าพันหก ไป กลับวนอยู่แนวนี้ผมไม่ค่อยได้ไปไหน พี่ก็เดินเบาโหดแกบ เสียงมันคนละเรื่องกันเลย ความร้อนสองขีดสามขีดสองขีดสามขีดสามขีดแป๊บเดียวแล้วมันก็ลงมาสองอีกแล้ว นี่ถ้าเครื่องไม่ร้อนผมจะซัดได้ปะเนี่ย เราไปถามช่างอีกทีหนึ่ง ซัดเครื่องเย็นๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปกติผมจะขับรถให้เครื่องมันร้อนก่อนจะกล้าบิดบิดแบบบิดแรงๆ ฮะ ขับชิวๆ ไม่ได้ไปไหนผมก็วนอยู่แถวนี้แหละ ช่างเขาบอกอย่าเพิ่งแชร์ อ๋อแล้วผมเราบอกไอ้นี้มันเป็น stage แรกนะประกอบ run แรก ยังไม่ได้ไล่ยังไม่ได้ทำอะไร <coughs> ก็นั่นแหละเหลือไล่เหลือจูน เฮ้ยสักนิดนึงอ่ะ นะมันก็ใช้รอบเท่าเดิมมาตอนเนี้ย มันทำให้ประหยัดกว่านี้ได้ครับทำให้รอบน้อยกว่านี้ได้อยู่ แบบรอบหกพันวิ่งร้อยยี่ อันนี้ผมใส่เป็นน่าจะใส่ห้าเม็ดอยู่ ผมเหลือซื้อท่อมาไงมันต้อง ไล่ รถให้มันเข้ากับท่อ ต้องซื้อท่อใหม่ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับจะเอา เอส ซี หรือ จี พี ดีช่วยผมตัดสินใจทีครับ ให้ความร้อนลงมาอีกสองละ จะเข้าบ้านแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับผม มาดูคลิปหน้าเราจะไปทริปที่ไหนกัน ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม